ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan-tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องดวงชะตาของชาวตุลนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 นะคะ ชาวตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ดูแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี หรือว่าท่านที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตเรือนเกิดสามารถดูได้ คลิปนี้จะมีเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ ในเรื่องของความรักเราจะแบ่งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดนะคะแล้วก็สามารถดูได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็น LGBTQ นะคะ การอ่านไพ่อาจจะเป็นแบบ vice versa เป็นการสลับกันได้นะคะนะก็อย่าไปยึดติดดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เช่นเดิมค่ะทุกท่านนะคะนะอยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใดทั้งสิ้นนะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะนะดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าเกิดว่าดูแล้วรู้สึกอึดอัดใจสามารถข้ามคลิปนี้ได้เลย การทำนายมีผลตั้งแต่วันที่คุณเปิดเจอคลิปนี้จนถึง 30 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 นะคะหรือบวกลบไปจากนั้นไม่เกิน 1-2 อาทิตย์นะคะ เนื่องจากว่าบางท่านอาจจะดูในช่วงปลายๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวส่องของชาวตุลด้วยนะคะ มาดูกันเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรขออภัยเรื่องเสียงดังนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เราจะดูเรื่องการงานก่อนนะ การงานชาวตุลนะคะ ตอนนี้คุณเจอสถานการณ์อะไรเอ่ยนะคะ เรื่องราวการงานของคุณ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าแล้วบทสรุปในเดือนมิถุนายนนี้จะออกมาในรูปแบบไหนเนาะ โดยการเปิดไพ่10ใบดูในเรื่องของสถานการณ์การงานของคุณก่อนนะคะนะ การงานชาวตุลคุณเจอเรื่องราวอะไรตอนนี้ ใบแรกนะคะ3เหรียญนะ ใบที่2นะคะ The Strength ใบที่3นะคะ7ไม้เท้า ใบที่4 2ดาบ ใบที่5 Tower ใบที่6นะคะ เด็กถือถ้วย ใบที่7 3ไม้เท้า ใบที่8นะคะ8ถ้วย ใบที่9นะคะ4เหรียญ ใบที่10นะคะ Temperance นะ ผู้อ่านมองว่าชาวตุลตอนนี้นะคะนะดูเหมือนว่าคุณกำลังหาทางเลือกให้กับตัวเองหรือเปล่านะคะ ขอโทษในเรื่องแสงนะคะ มันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะทุกคนนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะนะ คุณกำลังหาทางเลือกกับตัวเองหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะงานราชการนะคะ งานราชการคุณกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริม อาชีพส่วนตัว เพราะบางทีคุณอาจจะ หันเหนะคะ หรือเขาเรียกว่า พลิกชีวิตนะคะจากงานประจำงานราชการออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้คุณเหนื่อยคุณเบื่อในเรื่องของการแข่งขันช่วงนี้คุณอาจจะเจอปัญหารอบด้านในเรื่องของคนในองค์กรอาจจะมีการพูดกันนินทากันให้ร้ายแล้วก็เหมือนกับเอาเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะไปพูดในทางเสียหายนะคะบางคนโดนกลั่นแกล้งในเรื่องของผลงานนะคะเพราะฉะนั้นงานราชการตอนนี้นะคะเหนื่อยกายและเหนื่อยใจนะคะสำหรับคนที่ทำงานในบริษัทงานองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจเอกชนเต็มตัวนะคะผู้อ่านมองว่าตอนนี้นะคะงานของคุณอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของคู่ค้าคู่ขายหรือเปล่าหรือการโดนตำหนิในเรื่องของเอกสารสัญญาในเรื่องของการส่งสินค้าช้าหรือบางคนนะคะกำลังแพลนในเรื่องการสมัครงานใหม่นะตอนนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ที่เราแบบอยากจะเลือกให้ไป เขาเรียกว่าอาจจะไปได้ไกลกว่าที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเช่นตอนนี้เราอาจจะอยู่ตำแหน่งผู้ช่วยแต่ไปตรงโน้นนะคะอาจจะเสนอให้เราในเรื่องของหัวหน้างานก็ได้นะคะนะเหนื่อยนะคะเป็นการแบกรับภาระที่แบบว่าเช่นค่าจ้าง10 บาทแต่คุณทำงาน20 บาทอย่างเงี้ยนะคะนะมันจะมีในเรื่องของงานล้นมือทำไม่ทันนะคะคนในองค์กรในบริษัทนะคะก็ไม่ได้มีความสามัคคีกันนะคะมีการแบบทะเลาะกันเกิดขึ้นช่วงนี้มีการพูดประชดประชันกันนะคะคุณเบื่อคุณอยากหันหลังให้ในเรื่องของงานตรงนี้นะคะบางคนแพลนแล้วล่ะว่าถ้าเกิดว่าที่อื่นนะคะเรียกตัวในเรื่องการสัมภาษณ์เรียกตัวเรื่องการเริ่มงานคุณไปทันทีเลยนะคะเหมือนกับว่าเตรียมตัวแล้วนะคะมันเหนื่อยมันอึดอัดใจนะคะงานไม่เท่าไหร่แต่อึดอัดใจกับคนในองค์กรนะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการนะคะผู้อ่านมองว่าตอนนี้นะคะนะเหมือนคุณอยากจะหาใครสักคนหนึ่งนะคะ support ในเรื่องของธุรกิจของคุณหรือเปล่าหรือมีคนเข้ามาเสนอมาให้คุณเลือกในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนหรือเปล่าอาจจะเป็นคนไกลหรืออาจจะเป็นคนที่ คนสนิทของคุณแนะนำมาให้ก็ได้นะคะนะตอนนี้คุณก็อึดอัดใจเรื่องการตัดสินใจนะคะการบริหารการถือหุ้นเหมือนกันนะคะเหมือนกับว่า ใจหนึ่งเราก็อยากจะให้เขาเข้ามาช่วยแต่ใจหนึ่งเราก็กลัวในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะนะคุณมองในเรื่องการเปลี่ยนแผนธุรกิจหรือเปล่าบางคนอาจจะอยากขยับขยายร้านแต่อาจจะเป็นแบบขายสิ่งอื่นก็ได้เช่นตอนนี้คุณอาจจะขายในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะครัวเรือนหรือบางทีนะคะคุณอาจจะอยากจะขายในเรื่องของร้านค้าอาหารพวกกาแฟเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะสำหรับใครที่ค้าขายออนไลน์ตอนนี้นะคะผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะหยิบจับในเรื่องสินค้ามากกว่า 2-3 อย่างแล้วล่ะตอนนี้นะคะจะมีการแข่งขันกันทางการตลาดทางโลกออนไลน์นะแต่ของคุณก็ไปได้ดีนะถามว่าได้กำไรไหมเขาเรียกว่าพยุงตัวได้นะคะอึดอัดใจเหมือนกันนะคะช่วงนี้เนาะนะคะ เอาละเรามาดูว่าแล้วในเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวตุลการงานของคุณจะเป็นยังไงนะคะบทสรุปแล้วการงานจะออกมาในรูปแบบไหนมาดูกันนะคะ การงานชาวตุลนะคะเป็นยังไงเอ่ย ของเราอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครแล้วอาจจะไม่ถูกใจนะคะทุกคนแล้วก็คลิปเราจะไม่ยาวสั้นๆนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ1ถ้วยเลยนะใบที่2นะ6ไม้เท้านะคะใบที่3นะคะ Hierophant ใบที่4นะคะ Hermit ใบที่5 7ถ้วย ใบที่6นะคะ The Empress ใบที่7นะคะ9ไม้เท้าใบที่8 10ถ้วยใบที่9วงล้อโชคชะตาและใบที่10นะคะ เอาละค่ะ8ไม้เท้านะผู้อ่านมองว่าการงานนะคะของชาวตุลไม่ว่าคุณจะทำสาขาอาชีพอะไรก็ตามนะตอนนี้นะคะเกิดนิมิตหมายอันดีแล้วงานราชการก็ผู้หลักผู้ใหญ่ดูเหมือนจะเข้าข้างคุณแล้วนะตอนนี้นะคะฟ้าเปิดแล้วนะคะเหมือนจะมีการสนับสนุนรับฟังปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่จะมีการพูดการเรียกคุยนะคะมีการปรับตำแหน่งมีการเสนอชื่อเสนอผลงานมีการมอบหมายงานให้คุณอาจจะย้ายตำแหน่งย้ายหน้าที่นะคะไปประจำอยู่อีกที่หนึ่งก็ได้การงานถือว่าปังก้าวหน้านะคะบางคนได้อบรมได้สัมมนานะคะหรือบางคนไปเรียนต่อในสาขาอาชีพนะหน่วยงานส่งไปนะคะถือว่าดีนะคะส่วนใครที่ทำบริษัทนะคะองค์กรอิสระผู้อ่านมองว่า ถ้าคุณมีเจ้านายเป็นผู้หญิงนะคะหรือในหน่วยงานของคุณที่มีผู้หญิงแบบอยู่จำนวนมากนะคะตรงนี้นะคะการงานของคุณที่เคยมีปัญหานะคุณจะได้รับฟังปัญหาต่างๆจากเพื่อนรอบด้านและจะมีคนคนนี้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจอะไรที่มันแบบว่าติดขัดนะคนคนนี้จะเป็นคนเคลียร์หรือถ้าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาเขาเป็นเจ้านายเขาในกลุ่มนี้นะคะก็จะมีการเรียกคุยเหมือนกันปรับความเข้าใจกันมีการแบบเสนอในเรื่องของการตั้งรางวัลการตั้งเป้าหมายการขายการขยับขยายหน่วยงานนะคะอาจจะมีในเรื่องของการทำยอดก็ได้ถ้าใครทำอย่างง้นอย่างนี้ได้ก็จะมีของรางวัลมีการเพิ่มเงินให้นะคะจะมีการพูดคุยกันงานหนักหน่อยนะแต่ความสำเร็จน่ะมันกำลังมาเป็นการท้าทายคุณเลยแหละนะคะมองได้เลยว่าปังแน่นอนนะคะนะมีการปรับความเข้าใจกันใคร ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะนะคนทำธุรกิจส่วนตัว ถึงแม้ว่าช่วงนี้คุณจะเหนื่อยนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วก็ทำงานแบบคนเดียวอ่ะแบบเดี่ยวๆโดยที่ว่าเราไม่มีหุ้นส่วนนะ มันจะเกิดอาการที่แบบว่าท้อใจเป็นพักๆแต่เชื่อไหมว่าเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณนะคุณขอพรคุณอ้อนวอนท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะกราบไหว้บูชานะคะคุณตั้งสัจจะอธิษฐานต่อท่านในเรื่องธุรกิจการค้าการขายนะดวงของคุณเปิดนะคะถึงแม้ว่าคุณน่ะจะทำคนเดียว ตอนแรกมันอาจจะดูเหมือนไปไม่รอดแต่คุณได้จะกลับมานั่งบัลลังก์เหมือนเดิมนะ The Empress เนี่ยเศรษฐินีเลยนะเนี่ยเศรษฐีเลยนะคะตรงนี้นะคะนะเนี่ยวงล้อโชคชะตาบ่งบอกว่า การงานนะคะธุรกิจของคุณกำลังเป็นไปในทางที่ดีบางคนนะอาจจะ ร่วมลงทุนกับคนในครอบครัวก็ได้อาจจะไม่ให้คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะนะคนค้าขายออนไลน์ บอกได้เลยว่ามันกำลังแบบหมุนเวียนไปในเรื่องของสิ่งที่ดีๆนะคะอะไรที่คุณคาดหวังว่ามันจะไม่ได้มันจะได้คุณคิดว่ามันเจออุปสรรคคิดว่ามันเจอในเรื่องของคู่แข่งอย่างเงี้ยสินค้าของคุณบอกได้เลยว่าตรงนี้นะคุณจะได้รับการแนะนำปากต่อปากนะคะจากคนใกล้ชิดจากคนสนิทของคนคนนั้นบอกมาต่อๆได้ทั้งขาจรและขาประจำเขาเรียกว่าการค้ากลับมาเฟื่องฟูเหมือนเดิมปังเหมือนเดิมนะคะนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ มาดูเรื่องการเงินของชาวตุลนะคะคุณเจอสถานการณ์อะไรเอ่ยตอนนี้การเงินนะคะ ชาวตุลเป็นยังไงมั่งเอ่ยตอนนี้นะ โอ้ยขอโทษที กระโดดอยู่เรื่อยเลย สถานการณ์การเงินชาวตุลเป็นยังไงตอนนี้นะคะ คุณเจอสถานการณ์อะไรเอ่ยตอนนี้ชาวตุล ใบแรกของคุณนะคะ7ถ้วยนะใบที่2นะคะ Justice นะ ใบที่3 1ดาบ ใบที่4 High Priestess ใบที่5นะคะ The Emperor ใบที่6นะคะ Hermit นะใบที่7 5ไม้เท้าใบที่8 4ถ้วย ใบที่9 5ดาบใบที่10นะคะ10ถ้วยผู้อ่านมองว่าสถานการณ์ที่ชาวตุลเจออยู่ตอนนี้เรื่องการเงินจะเป็นในเรื่องค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงบางคนเกี่ยวกับครอบครัวบุตรหลานบริวารนะคะนะการ support ครอบครัวก็ได้นะคะบางคนเกี่ยวกับการศึกษาของตัวเองของลูกหลานหรือของคนในบ้านนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารสัญญาทางกฎหมายคดีความอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะบางคนมีการลงทุนนะคะในเรื่องธุรกิจใหม่ๆนะคะก็เลยทำให้การเงินดูเหมือนว่ามันเหนื่อยนะมันเหมือนจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคุณพยายามนะพยายามที่แบบว่า เติมเต็มนะพยายามที่จะไม่ให้มันติดขัดนะคะนะบางครั้งก็แอบรู้สึกน้อยใจแอบเครียดนะ High Priestess นะสองอารมณ์เลยนะตอนนี้นะคะมันเหนื่อยบางครั้งมันต้องแบบต่อสู้แบบสุดๆคุณรู้สึกว่าสถานการณ์การเงินของคุณอะมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะตอนนี้นะ5ดาบเข้ามาคนที่คุณแบบเคยช่วยเหลือเขานะ แล้วก็เราอาจจะทวงถามเขาไปนะช่วงนี้บอกเลยว่าโดนชักดาบไม่ได้คืนนะคะนะมันเหมือนกับว่าช่วยเหลือไปเปล่าประโยชน์คุณก็เลยรู้สึกท้อใจเหนื่อยใจคุณกลัวว่าการเงินของคุณมันจะเจอปัญหาระยะยาวนะคะนะบางคนนะคะบุตรหลานบริวารกำลังใช้จ่ายเลยนะคะก็จะมีในเรื่องของการเสียเงินตรงนี้นะคะนะการซ่อมแซมนะการต่อเติมในเรื่องของบ้านช่องหรือการทำประกันเกี่ยวกับยานพาหนะประกันชีวิตเกี่ยวกับตัวเองก็ได้นะคะต่อมามาดูว่า บทสรุปการเงินนะคะของ ชาวตุลนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะจะรอดไหมจะเป็นยังไงเอ่ยการเงินของคุณนะมาดูกันนะคะ การเงินเป็นไงเอ่ย ใบแรกของคุณนะคะราชินีถือถ้วยนะใบที่2 2ไม้เท้าใบที่3 The Strength ใบที่4นะคะ The Empress ใบที่5 Temperance ใบที่6นะคะราชินีถือไม้เท้าใบที่7นะคะ Hierophant ใบที่8 1ถ้วย ใบที่9 10เหรียญและใบที่10วงล้อโชคชะตาค่ะเอาละค่ะทุกคนผู้อ่านมองว่าชาวตุลนะคุณไม่เหนื่อยแล้วนะเรื่องการเงินคุณจะมีโชคมีลาภบางคนมีอาชีพเสริมโดยการเป็น ในหน้าที่ดินก็ได้นะคะจะได้เงินปันผล เงินตกเบิกหรือบางคนนะคะเงินเก่าๆที่เคยคงค้างกับเราเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆนะคะเงินประกันหรือเงินในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะคะจะย้อนกลับมาให้คุณได้ใช้จ่ายนะเดือนนี้นะคะนะบางคนได้เงินจากงานเสริมนะคะเช่นอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแล้วก็ไปทำงานเสริมอาจจะมีธุรกิจเสริมได้รายได้จากตรงนี้มีโชคมีลาภจากที่อยู่อาศัยนะคะจากบ้านเลขที่จากทะเบียนรถนะคะจากเลขท้ายเบอร์มือถือที่คุณใช้ประจำนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้พรนะคะนะบางคนอาจจะไปทำบุญนะคะ ตามบริเวณที่อยู่ใกล้แม่น้ำวัดต่างๆนะอาจจะมีโชคจากเลขท้ายประทัดเลขเซียมซีนะคะก็ลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ยการเงินของคุณเริ่มกลับมาเฟื่องฟูแล้วนะเนี่ยเขาเรียกว่าออกดอกออกผลแล้วล่ะนะคะบางคนน่ะค้าขายโดยที่แบบว่าไม่ทันได้ตั้งตัวว่ามันจะได้กำไรเนี่ยบูมเลยนะตรงนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างโชคชะตากำลังเป็นไปในทางที่ดีเรื่องการเงินนะคะคุณสามารถประคับประคองไปได้ค่ะเดือนนี้นะ มาดูในเรื่องของความรักค่ะเราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะชาวตุล คนที่มีประเด็นความรักเป็นยังไงเอ่ย คุณเจอสถานการณ์อะไรตอนนี้นะ ใบแรกของคุณนะคะ8เหรียญนะใบที่2 2เหรียญ ใบที่3 6ถ้วยใบที่4เด็กถือเหรียญใบที่5 The Strength ใบที่6นะคะ10เหรียญ ใบที่7 8ดาบใบที่8 5ดาบใบที่9 4เหรียญและใบที่10นะคะ10ไม้เท้าผู้อ่านมองว่า ชาวตุลนะคะคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะคุณน่าจะได้ดีลกับใครสักคนหนึ่งนะคะตอนนี้เป็นใครก็ได้ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยแต่เป็นคนที่เคยคุยกับคุณมานานแล้วช่วงนั้นคุณกับเขาอาจจะมีคนของกันและกันอยู่แล้วอ่ะเหมือนกับว่าคุณก็มีแฟนเขาก็มีแฟนแต่อาจจะคุยกันเหมือนในกลุ่มเพื่อนนะคะทีนี้คุณกลับมาโสดใช่ไหมคะเขาก็โสดก็จะมีการพูดคุยกันแต่ว่ายังไม่ให้สถานะนะตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกนะมันเหมือนแบบไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆกันอยู่แบบนี้ถึงแม้ไม่มีสถานะแต่คนสองคนรู้กันว่าคบกันในระดับไหนนะคะเขาอาจจะแตกต่างคุณจากด้านอายุศาสนาเชื้อชาตินะคะได้หมดเลยเป็นใครก็ได้อย่างที่บอกอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะตอนนี้น่าจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดมีปัญหาเรื่องคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะก็เลยไม่ได้คุยกันแปดดาบบางคนอาจจะเงียบอ่านข้อความแต่ไม่ตอบหรือบางคนอาจจะเกิดการบล็อกกันนะตอนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อตรงต่อคุณเหมือนคุณไปรับรู้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณ5ดาบนะคะนะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูออกยากนะคะเป็นคนสองบุคลิกก็ได้นะคะคุณพยายามประคับประคองในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคุณอยากจะไปต่อกับเขาเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณเหนื่อยคุณอยากจะถอยนะคะเขาอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้หมดเลยนะคะสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าชาวตุลคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยคุณรู้สึกแบบอยากจะถอยในความสัมพันธ์นะคะส่วนตัวของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเขาก็นิ่งเฉยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นะคะมันไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้เรามาดูบทสรุปว่าคนสองคนแนวโน้มจะออกมาในรูปแบบไหน มาดูว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ออกมาในรูปแบบไหน คนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน ใบแรกนะคะ8ถ้วยนะใบที่2นะคะ4ถ้วย ใบที่3 Chariot ใบที่4ราชินีถือไม้เท้าใบที่5นะคะ5เหรียญใบที่6 9ถ้วย ใบที่7นะคะ7ถ้วยใบที่8 3ถ้วยใบที่9นะคะ1ถ้วยและใบที่10นะคะแฮงแมนผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะนะ ของชาวตุลคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะมองดูแล้วนะ จริงๆแล้วคนสองคนนะรักกันนะยังต้องการความสัมพันธ์ให้ได้ไปต่อเขาอาจจะอยู่ห่างไกลคุณนะตอนนี้อาจจะมีอุปสรรคเรื่องการเดินทางการติดต่อสื่อสารอย่างที่บอกเป็นใครก็ได้นะคะแต่เขาพยายามติดต่อคุณหรือเปล่าพยายามง้อคุณหรือเปล่าเนี่ยสี่ถ้วยนะคะแต่คุณยังไม่สนใจนะตอนนี้นะคะคุณขอคำตอบว่าตกลงที่คุยกันเนี่ยนะคะคุณอยู่ในสถานะอะไรคุณต้องการเป็นตัวจริงคุณไม่ใช่ตัวเลือกของใครนะคะนะเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะแนวโน้มเนี่ยผู้อ่านบอกว่าเขาต้องเลือกแล้วล่ะนะคะในเรื่องความสัมพันธ์นะคะนะถ้าเขามีคนเก่าๆติดต่อกลับมาอาจจะมีการพูดคุยกันเคลียร์ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วนะใน9ถ้วยเหมือนกับว่าเอาละนะช่วงนี้เขาขอแบบตัดสินใจก่อนว่าเขาจะเอายังไงในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ1ถ้วยคุณยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะผู้อ่านมองว่าเร็วๆนี้จะมีการกลับมาพูดคุยกันมีการเปิดตัวมีการแนะนำให้เพื่อนสนิทญาติหรือคนที่รู้จักนะคะได้รู้ว่าคุณสองคนคบกันหรือสถานะเป็นแบบไหนนะคะต่างคนต่างรู้หัวใจตัวเองคุณจะได้ของฝากของกำนันหรือมีเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะเนี่ยต้องลดอีโก้ลงทั้งคู่เลยนะคะ Hanged Man นะคะ เนี่ย คุณก็ต้องลดอีโก้เขาก็ต้องลดอีโก้ลงเพราะว่าต่างคนต่างแบบ มีความ ทรนงในเรื่องศักดิ์ศรีนะคะนั่นต้องพูดอย่างนี้เนาะถ้าอยากไปต่อนะคะต้องยอมอภัยแล้วก็ลดอีโก้ลงทั้งคู่นะไม่ได้เลิกลากลับมาคุยกันเหมือนเดิมแถมจะมีข่าวดีในเรื่องสถานะหรือเปล่านะคะต่อมามาดูให้กับคนโสดนะคะชาวตุล คนโสดคุณเจอสถานการณ์อะไรมาเอ่ยคนโสดนะคุณเจออะไรมาเอ่ย คนโสด ใบแรกของคุณนะคะ3ดาบใบที่2 2ดาบนะคะ ใบที่3นะคะ Magician ใบที่4 1เหรียญใบที่5 4ดาบใบที่6ไพ่ The Moon ใบที่7นะคะราชินีถือเหรียญใบที่8ราชาถือถ้วยใบที่9 5ถ้วยและใบที่10นะคะไพ่เดทผู้อ่านมองว่าคนโสดนะคะนะ ชาวตุลคนโสดเนี่ยนะคะคุณน่าจะผ่านเรื่องราวการเจ็บปวดมาสักระยะหนึ่งหรือเพิ่งผ่านเรื่องราวการเจ็บปวดมาก็ได้นะคะบางคนอาจจะไปเจอรักซ้อนรักสามเศร้ารักที่เป็นตัวเลือกนะคะนะเนี่ยรักเรา 2-3 คนนะคะเขาอาจจะเป็นใครก็ได้ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยคุณน่าจะเจอกันจากโซเชียลนะคะคนคนนี้จบอีกด้านหนึ่งนะคะได้ทำงานอีกด้านหนึ่งเขาเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดนะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณหวั่นไหวเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณต้องการใครสักคนหนึ่งนะคะคุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่แบบใกล้เคียงกันช่วงนั้นนะคะก็เปิดใจในเรื่องของการที่แบบ สานสัมพันธ์นะคะแต่สุดท้ายนะคะคุณรู้สึกเสียใจเพราะว่าเขาอาจจะมีคนคุยหรืออาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่านะคะดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ที่คุณทุ่มเทไปเขาไม่เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นั้นเลยชาวตุลคนโสดคุณเลยถอยออกมานะคะคุณยังมีความรู้สึกดีๆต่อเขาอยู่นะคะเขาพูดอย่างนั้นอย่างนี้แต่การกระทำของเขาอ่ะมันมีแค่คำพูดไม่มีการกระทำที่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ทุกๆครั้งที่มีปัญหานะเขาขอโอกาสคุณตลอดนะเนี่ยคุณก็เปิดโอกาสให้เขาตลอดเลยแต่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณหันหลังความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่เดทเข้ามานะคะเนี่ยเขาเรียกว่าจบแบบโดยที่แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกนะคะคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครและคุณต้องการคนชัดเจน5ถ้วยแต่คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะตอนนี้นะคะนะ เขาอาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ธาตุน้ำมีนกรกฎก็ได้นะคะมาดูว่าคนโสดนะคะชาวตุลจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมนะในเดือนมิถุนายนนี้นะ ชาวตุลคนโสดเป็นไง ใบแรกของคุณนะคะ7เหรียญนะ ใบที่2 3ไม้เท้าใบที่3 1ไม้เท้าใบที่4นะคะ7ดาบใบที่5ราชาถือถ้วยนะคะใบที่6นะคะ2ถ้วยใบที่7นะคะ ใบที่5นะคะเด็กถือถ้วยใบที่7ราชาถือถ้วยใบที่8นะคะ6ดาบใบที่9นะ5ไม้เท้าและใบที่10นะคะ9เหรียญนะคนโสดชาวตุลนะคะผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีคนมาให้เลือกเยอะแยะทุกสาขาทุกอาชีพนะคะบางคนเนาะบางคนอาจจะมีความต่างวัยจากคุณบางคนอาจจะแบบสูงวัยกว่าคุณมากกว่า5ปี10ปีแต่เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นลูกครึ่งที่ว่าทำงานอยู่ใกล้เคียงกับคุณก็ได้แอบส่องแอบมองคุณอยู่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะนะคนคนนี้พยายามที่จะ present ตัวเองให้คุณน่ะเห็นว่าเขาอ่ะสนใจคุณจริงๆนะเขาต้องการที่จะให้คุณแบบมาอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยตอนนี้เหมือนมีการแบบเร่งทำคะแนนหรือเปล่าตอนนี้นะคะนะอีกคนจะเป็นเด็กหรือเป็นคนที่อ่อนวัยกว่าคุณคนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนที่แบบเหมือนถูกตาถูกใจคุณแหละเหมือนตรงปกตรงสเปคนะคะต่างคนต่างอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณต่างคนต่างพูดว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาคุณคือ soulmate ของเขานะคะแต่ตัวคุณเองนะคุณกลัวเรื่องปัญหากลัวเรื่องอุปสรรคเพราะคุณเพิ่งเจ็บมาหมาดๆนะคะบางคนนะคะ9เหรียญคุณเปิดโอกาสให้ทุกคนนะแต่คุณเนี่ยยังไม่ได้เลือกใครเลยนะคะเนี่ย3ไม้เท้าเข้ามาแล้วก็7เหรียญเหมือนคุยไปเรื่อยๆแต่คุณยังไม่เลือกใครคุณก็อยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวจริงที่มีความมั่นคงแต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เลือกใครก็อยู่ที่ว่าชาวตุลคนโสดนะคะคุณจะเลือกใครเท่านั้นเองนะคะมีเข้ามา ต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยสุขภาพชาวตุลต้องระวังอะไรไหม โดยการเปิดไพ่3ใบนะ ใบแรกนะคะ8ไม้เท้าใบที่2นะคะ7ถ้วยใบที่3นะคะ The Empress ผู้อ่านมาว่าสุขภาพนะคะนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะหรือรู้สึกว่ามีน้ำมีนวลหรือบางคนนะคะอาจจะอยู่ในภาวะที่แบบว่าเหนื่อยเพลียเนื่องจากมีการตั้งครรภ์หรือเปล่าหรือบางคนจะเป็นในเรื่องของข้อ เป็นพวกข้อเท้า คอบ่าไหล่นะคะแล้วก็บางคนจะเกี่ยวในเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะเนี่ยคอบ่าไหล่การนอนไม่หลับน้ำหนักตัวเพิ่มนะคะเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้นะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะนะก็ลองดูนะคะว่าตัวเองอยู่ในสภาวะนี้ไหมนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังติดตามกันนะคะขอบคุณที่ดูจนจบนะบางท่านนะคะก็ต้องขออภัยมันไม่ถูกใจใครหรอกค่ะมันเป็นดวงโดยรวมเนาะนะคะขอบคุณที่ ยังเข้ามาเป็นกำลังใจยังคอมเมนต์เรื่องราวดีๆให้มีกำลังใจเนาะถ้าเกิดว่าชอบก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้กันได้นะคะนะผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะนะของเราจะไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะคะอ่านตามไพ่นะคะหวังว่าคลิปหน้าเราจะได้มีโอกาสได้เจอได้พูดคุยกันเนาะตรงนี้มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ